สวัสดีจ้า มาค่ะ หาเห็ดกับยาย เด้อ พามาป่าอีกแล้วจ้ะ มาค่ะมา หลายมื้อแล้วบ่ได้มาจ้ะทุกคน จ้าดอกแรกค่ะ เห็ดหนังไก่ทุกคน นี่จ้ะ เห็ดหนังไก่ มันๆค่ะ หาตัวจ้ะ นี่ นี่อีก อืม คุณจ้ะ กำลังออกค่ะทุกคน นี่ค่ะ เห็ดเยอรมันก็สิ ประมาณนี้แหละเนาะจ้ะ อันนี้เป็นเป็นสีเหลือง เห็ดหนังไก่ ทำความสะอาดที่บ้านอีกเทื่อเนาะจ้ะ นี่ค่ะ เอาได้จ้ะ ป่าใกล้ทางอันด่วนเนาะจ้ะ เสียงรถโคกคากโคกคาก เอาได้จ้ะ งาม นี่จ้ะ ดอกกำลังพอดีกิน กำลังอ่อนๆจ้ะ ขนาดนี้กำลังพอดีกินเนาะจ้ะ เนี่ย นี่ค่ะ กำลังออก นี่กำลังออกจ้ะ ได้กระปุกไว้หน่อยๆ พุ่นค่ะ พุ่น นี่ก็ใช่ โอ้ เห็ดอันนี้เพิ่นอัน เพิ่นอันพลอยเนาะจ้ะเพิ่นเปราะ ได้ค่อยๆเก็บจ้ะ บ่ว่ายายเด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะอีกดอกหนึ่ง อุ้ยสวยดอกนี้สวยจ้ะ อ่ะ โอ้เชิญ ดอกนี้สวยจ้ะทุกคนขาใหญ่ๆ ตัดเชื้อเพิ่นถิ่มไว้นี่เนาะจ้ะ เห็ดแม่ไก่เห็ดหนังไก่แล้วแต่ผู้สิเอิ้นเนาะค่ะเนี่ยเพิ่นสิเป็นขี้แมงวัน นี่จ้ะ เมื่อบ้านก็ขูดออก หรือขูดใส่ปลาถิ่มไว้เนาะจ้ะปีหน้าเพิ่นก็ ออกให้กินเหมือนเดิมนี่จ้ะคันมีเวลา เนาะค่ะเนาะ สวยงาม ไป นี่ค่ะ งามอยู่จ้ะ นี่จ้ะ หลังเพิ่นเป็นน้ำน้ำ ค่ะนี่ค่ะ อันเป็นน้ำน้ำข้นๆเนาะจ้ะ คือหนังไก่เนาะค่ะเพิ่นก็เลยเอิ้นเห็ดหนังไก่ อร่อยจ้ะเห็ดตัวนี้อร่อยแซ่บคือกันจ้ะ นี่จ้ะ เอ้า โอ้ คอหักจ้ะหอยทากกินเพิ่น ขา โอ้ขายังสวย นี่จ้ะ นี่จ้ะกลุ่มเดียว ตั้งหลายค่ะ ได้หลายเติบป่ะจ้ะกลุ่มเดียวโอ้ ฟ้าตัวนี้งามค่ะงาม ดอกนี้สวย ดาวพูดในเดียวพูดสิฟุต ข้างหลังเขาใหญ่จ้ะ นี่ค่ะ โอ้ย หอยกินจ้ะ หอยทากกินอยู่นี่ นี่ค่ะ พูดล่ะ เหลือแต่ขา โอ้ คนเก็บ รอยคนเก็บจ้ะ นี่ค่ะ หลายจ้ะ หลายอยู่นี่ เห็ดหนังไก่ คนเหยียบจ้ะ หอยคนเหยียบ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กำลังออกหอยกินจ้ะ อ่ะ พวกเพิ่นเป็นเสื้อไว้เนาะ เพิ่นเกิดปีหน้า นี่จ้ะ โอ้ ขาสวย นี่ค่ะ เพิ่นพลอยเนาะจ้ะ ได้ค่อยเก็บเอา หอยกินหมด โอ้ย มันออกหลายอยู่จ้ะ แต่เพิ่นบ่ออกเป็นกลุ่ม ผู้น่ะยุงทุกคน อื้อ ยุงจ้ะยุง เอา ค่ะ แปลนอยู่จ้ะ อู้ ดอกนี่สวย อู้ ขาปักใหญ่ แปลนอยู่แต่งาไม้จ้ะ งาไม้ไอ้แห้งเนาะค่ะเนาะ บ่มีปลาหญ้า โอ้ย งามจ้ะ ยุงค่ะ ยุง งามจ้ะ เป็นเชื่อไว้ โอ้ยเพิ่นเห็นเห็ด เห็ดหยังเบิ่งก่อนค่ะ โอ้เห็ด เห็ดดินจ้ะ อุ้ยกำลังสวยเลย เห็ดอัน <laughs> โอ้งาม เห็ดดินนาแหละ โอ้อยากได้หลายๆดอกด้วยเนาะจ้ะแซ่บ เห็ดดินนาแหละ นะคะ ก็ใหญ่ตาดีสวยๆนั่น ขาก็สวยจ้ะ เห็ดผึ้งแม่มด อู้งาม สวย สวยจ้ะ เห็ดตัวนี้ถ้าเราต้องมันจะเป็นสีน้ำเงินโซฟอร์ดเนาะจ้ะ น้ำเงินน้ำเงินคักๆเด้อค่ะน้ำเงินอันคือข้ามย้อมผ้าเนาะจ้ะ บ่แม่นน้ำเงินดำถ้าน้ำเงินสีดำจะเป็นมีพิษเนาะค่ะ เห็ดผึ้งแม่มดนี่จ้ะ มีคู่เหมือนที่มีพิษคล้ายกันมากเนาะจ้ะ ค่ะทุกคน ยายขออธิบายเห็ดตัวนี้ในเด้อจ้ะอู้ก็ออกมาหลายแท้ ขา สีเหลืองอ่อนเนาะจ้ะ ข้างหน้า ข้างหน้าสิเป็นสีเขียวๆอ่อนๆเนาะจ้ะ ยายชอบเรียกเห็ดหน้าเขียวสำหรับประเทศเยอรมันเนาะจ้ะเห็ดตัวนี้ มีพิษค่ะ กินบ่ได้เด้อค่ะเด้อแต่ประเทศอื่นยายบ่รู้เนาะจ้ะ มีพิษจ้ะเห็ดตัวนี้ ยายชอบเรียกว่าเห็ดหน้าเขียวเนาะค่ะเนาะยายก็อธิบายมาหลายๆคลิปแล้วล่ะที่ผ่านมา เด้อจ้ะเด้อ ห้ามกินเด้อค่ะ ก่อนเก็บก่อนกินกะ ศึกษาให้ดีบางครั้งเฮาเบิ่งในอันฟิล์มเนาะจ้ะเบิ่งในคลิปนี่ อาจสิบ่รู้เรื่องเด้อค่ะไปศึกษาในหนังสืออีกเด้อ ด้วยความหวังดีเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ยายสะออนเฮ็ดอันม่วงน้อย เพิ่นงามเนาะจ้ะงามยายก็เก็บเอาจักน้อยมาเติมหมู่ เห็ดทางเยอรมันนี่ก็หายากค่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็พอได้กินอยู่เด้อจ้ะ ลีลาลักทิทลิงเนาะค่ะยายมาพ้อยามใดยายก็เก็บผู้เทื่อ นี่จ้ะ Mein Gott, so viel hier. โอ้ยหลายจ้ะทุกคนอยู่นี่ ยายเก็บเมื่อตากแห้งไว้สุกจ้ะ ยามเพิ่นออกเนาะ บางประเทศก็กินยายย้ำแล้วย้ำอีก บางประเทศเพิ่นก็บ่กิน อาจสิเป็นเพราะ สีม่วงนี่จ้ะเพิ่นว่าสะสมสารหนูแต่ ทางเยอรมันนี่เป็นเห็ดที่กินได้เนาะจ้ะ แต่ ทางประเทศอื่นยายก็บ่รู้เด้อค่ะเด้อ ศึกษาให้ดีก่อนเก็บก่อนกินเนาะจ้ะเนาะ เก็บเมื่อตากแห้งตื้มกัน แห้งแล้วก็ได้น้อยเดียวค่ะทุกคน หลายจ้ะ เจ็ดติดเนาะโซ นี่ค่ะทุกคน <laughs> เปรียบเทียบใส่กันเด้อค่ะ เห็ดตัวนี้เนาะจ้ะยายยังไม่ศึกษาเห็ดลีลาดอกใหญ่ เห็ดสีม่วงดอกใหญ่เนาะค่ะขอโทษเด้อขออภัยเด้อเห็ด ยายขอเอามาเบิ่งนะจ้ะ ยายสิถ่าย แล้วก็ สิเอาอันเมื่อศึกษาเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ จะเอากลับไปศึกษาเนาะจ้ะ ขาเป็นกันการเป็นป่องๆยายยังบ่ทันได้ศึกษาเห็ดตัวนี้เนาะจ้ะคืนไว้ขอโทษเด้อ คุณจ้ะสองสามดอกยายบ่รู้ว่ากินได้บ่ได้เด้อค่ะยายถ่ายเป็นเบิ่งซื่อๆเด้อ สวยงามขนาดจ้ะสีม่วง ผลงานจ้ะทุกคนยายได้เห็ดหนังไก่เห็ดเผิ่งหวานได้แต่อันดอกเนาะค่ะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งอุ้ยแมงมุม จ้ะ เห็ดหนังไก่เมื่อทอดใส่ไข่เนาะค่ะเนาะ หลายๆเติบเห็ดสีม่วงเนาะยายมาตากแห้งไว้กินเนาะจ้ะ ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ สุขุสุคน ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะ เบิ่งกันว่าคลิปหน้าสิได้เฮ็ดบ่เนาะจ้ะ ไปจ้ะเมื่อสุขุสุคน เมื่อบ้านกันเนาะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุคนเด้อค่ะเด้ออยู่เย็นเป็นสุขสวัสดีจ้า <laughs> มาเด้อพี่น้อง หลายจ้ะคุณค่ะคุณ อะไรเหี้ย โอ้ย ค่ะค่ะค่ะแค่นี้